สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น Soulmate Love Reading EP ที่ 7 แล้วนะคะ Soulmate คืออะไร คืออาจจะเป็นคือ ความหมายของ Soulmate ก็คือว่าคู่แท้นะคะ ที่อาจจะเคยนะคะ เมื่อชาติที่แล้วตามความเชื่อเนาะเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิดอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาตินะ ที่เหมือนกับว่าได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง soulmate อาจจะมาได้หลายรูปแบบนะ อาจจะมาผ่านทางการได้เกิดกันในชาตินี้ ได้มาพบเจอกันในชาตินี้ แล้วก็เป็นพี่น้องกันเนาะ เป็น soulmate connection ในแบบที่เป็นครอบครัว หรือ soulmate ในเรื่องราวของคู่รักนะคะ ถ้าต่างฝ่ายต่างมาพบเจอกันในชาตินี้ แล้วจำกันและกันได้ ก็รักกันแล้วก็พัฒนาเป็นรักแท้ แต่ถ้าจำกันและกันไม่ได้ เขาอาจจะจำคุณไม่ได้ คุณจำเขาได้ฝ่ายเดียว รักเขามากนะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะเหมือนจิตสองดวงนะคะ ไม่ได้เชื่อมถึงกัน ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่คนทั้งคู่ก็อาจจะต้องแยกจากกัน หรือถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ แต่ว่าการตื่นรู้หรือว่า vibration ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน หรือที่เรียกว่าศีลไม่เสมอกันอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็ทำให้คนทั้งคู่มีอันต้องพรากจากกันไป แล้วก็ได้ไปพบเจอ soulmate นะคะ ที่อาจจะเป็นรักแท้คู่แท้ที่อยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละ ถึงผู้อ่านถึงได้ย้ำเสมอว่านะคะ soulmate เนี่ยนะคะ อาจจะสามารถในชาตินี้ในห้วงเวลานี้เราอาจจะพบเจอได้ 2-3 คน แต่ว่าเราจะอยู่กับใคร เราจะใช้ชีวิตอยู่กับใคร อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนาะ Soulmate Twin Flame นะคะ จะต้องพัฒนากลายเป็นรักแท้คู่แท้ให้ได้นะคะ ถึงจะได้อยู่ร่วมกันนั่นเอง ดังนั้นอย่าเศร้าใจไปเลยค่ะ ทุกอย่างมีมืดมีสว่างมีจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นของธรรมดา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของ Soulmate ของคุณกันหน่อยว่า ใครคนนั้นเป็นยังไงบ้าง การอ่านนะคะเป็น Random คือสำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับลัคนาราศีแต่อย่างใด แต่ผู้อ่านเชื่อในพลังของทารอตนะว่าทรงพลังเสมอแม้ว่าจะไม่ได้ระบุนะคะ ราศีลัคนาอะไรใด ๆ ก็ตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Energy เขากันหน่อย ขอดู Energy Soulmate ของคุณทุกๆท่านที่พบคลิปนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะผู้อ่านขอขอบคุณจากใจนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง round and round อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณ แล้วยังไงต่อคะ energy ของการเดินทาง message in the bottom Happy Happy ค่ะ ผู้อ่านมองดู Soulmate EP นี้เหมือนบางท่านได้เจอแล้ว บางท่านได้มีการเริ่มต้นพูดคุยกันบ้างแล้ว อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวหรือแม้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยู่ใกล้คุณเสมอ หมายความว่าไง หมายความว่าเขานะคะ take care คุณแม้กระทั่งในโลกโซเชียลเนี่ย มีการพูดคุยสื่อสาร communicate กันเป็นอย่างดี ไม่ได้ห่างหายการติดต่อสื่อสารกันเลยนะ ยังคงพยายามนะคะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสบายใจมากที่สุดสำหรับคุณและเขานั่นเอง Chariot ยังออกมาบอกว่านะคะ Energy ออกมาบอกว่า Energy เนี้ยมันคล้ายๆ Energy Chariot ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ความเป็นไปได้ว่าบางท่านถ้าเป็น long distance ในช่วงเวลานี้ จะหนักไปทางการพูดคุยสื่อสารนะคะ ผ่านทาง Message Text นะคะ หรือว่า call video แต่มันก็ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และมีเกณฑ์ว่านับจากนี้นะคะ ก็คงจะมีเกณฑ์การได้เดินทางมาพบเจอกันออกเดทกันสำหรับบางท่าน ถ้าบางท่านยังไม่ได้เจอนะ คุณจะได้เจอใครบางคนอยู่ๆก็ส่งข้อความมาด้วยความห่วงใย หรือด้วยความที่เขาคุ้นๆหน้าคุณ หรือจำคุณได้ว่าเคยเจอกันไหมอะไรนู่นนี่คือหาเรื่องคุยเอาจริงๆแล้วไม่ได้เคยเจอหรอก เป็น energy ของ New Love แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกคุ้นหน้า หรือว่าคุณอาจจะโพสอะไรบางอย่างที่มันประทับใจเขาเนาะเขาก็คอยวนเวียนนะคะไลค์นะคะ คลิกไลค์คอมเมนต์อะไรประมาณนี้จะเจอประมาณนี้ หรือบางท่านถ้าอยู่ในเว็บเดทบอกเลยว่า คุณน่าที่ได้เจอใครบางคนที่วนเวียนเท็กซ์หาคุณหลายรอบนะ คุณอาจจะจำเขาไม่ได้ในตอนแรกแต่หลังๆรู้สึกใจอ่อนนะอ่ะคุยก็คุยช่วงนี้ว่างพอดีอะไรประมาณนี้ พอคุยแล้วรู้สึกมีความสุขนะ energy ของ happy ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่เวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเต็มไปด้วยความสุขมันไม่มีดราม่าคนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะเอาดราม่าเข้ามาใส่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็เป็นคนที่สบายๆนะแต่ energy ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนได้ เพราะ Round and Round มันเป็น energy ของ The World ด้วยเช่นเดียวกันนะ เอาละเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยฮันแน่แอบยิ้ม <laughs> ไม่รู้หรอกอำ ว่าอ่านก็อำเล่นไปเรื่อย เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ เอาละ Mystic Moon Oracle ค่ะอยากจะบอกอะไร มาแล้ว เอาละ Release โอ้ Energy สวยจังเลย Energy Twin Flame อ๋อขอโทษค่ะ Energy Soulmate แต่ Twin Flame ขึ้น <laughs> แปลว่าคุณได้พบคนที่มี Energy 2 แบบคือมี Energy ของ Twin Flame และ Soulmate อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคย คุ้นหน้ามากๆ เอ๊ะ เคยเจอที่ไหนหรือเปล่า ประโยคนี้ที่พูดกันเนี่ยมันก็เหมือนคุ้นๆว่าจะเคยเจอกันนะ Energy ออกมาบอกว่า คนคนนี้ น่าที่จะเป็นทางเลือกใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะเหมือนกับเป็นของขวัญที่คุณจะได้รับในช่วงเวลานี้มี energy ของ Twin Flame หมายความว่าคุณอาจจะเคยอธิษฐานขอให้ได้เจอคนลักษณะแบบนี้แล้วคุณก็ได้เจอ Release นะคะระหว่างคุณกับเขาอาจจะผ่านขั้นตอนของการดราม่าในความรักมาแล้วล่ะนะเป็นช่วงเวลาที่ปลดปล่อยปล่อยวางแล้วก็อยู่ดีๆทั้งคู่ก็ได้เจอกันเฉยเลย Action Energy บอกว่านับจากเนี้ยเหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มสานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์ใหม่กับ Twin Flame Soulmate ของคุณ Twin Flame คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะหมายถึงจิตใจจะเชื่อมถึงกันเขารู้สึกอะไรคุณก็รู้สึกอย่างนั้นแล้วเวลาที่คนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอ่ะคนทั้งคู่ก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดีนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย กรี๊ดกันให้ลั่นเลยนะคะกรี๊ดกันให้ลั่น <laughs> ดีใจด้วยผู้อ่านขอแท็บ Twin Flame ไว้ให้เนาะ Take action นะ Release แล้วก็นี่ค่ะ Twin Flame เนาะ จะได้ดูไปพร้อมๆกัน เอาล่ะขอดู Energy Soulmate ของคุณหน่อยนะ EP นี้เป็นเขาหรือเธอเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลยว่านี่คือ outcome ทั้งหมดถ้าใครได้เจอแล้วก็ค่อยๆดูกันต่อไปถ้าใครไม่ได้เจอขอให้ได้พบเจอนะ ไม่ใช่คนเก่านะอย่าลงอารมณ์นะที่รักไม่ใช่เกี่ยวกับคนรักเก่านะ <laughs> เอาละ energy ออกมาเป็น The Fool เนี่ย energy ออกมาว่าเป็น new ค่ะ new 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 love new soulmate new twin flame นะคะที่รัก เอาละต่อด้วย Six of Wands โอ้ energy สวยมากค่ะเป็น energy แห่งชัยชนะความสุขความสำเร็จความสมหวัง บอกเลยว่าคุณทั้งคู่เหมือนกับเป็นของขวัญให้กันและกันมากกว่าเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้ว Queen of Swords Energy ด้านหลังเป็น The World The World ขึ้น2ครั้งที่ Energy ด้านหลังอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะ Energy The Fool เป็น New Love แน่ๆล่ะนะแล้วก็ได้พบเจอค่อนข้างแน่ชัดว่าผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ Soulmate บางท่านอาจจะได้คุยกันแล้วล่ะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คนคนนี้เขามีความคาดหวังที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างครอบครัวนะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยหรือว่าเขาคอยส่องใน energy ของ spy คอยส่องคอยดูคุณอยู่ คนคนนี้เนี่ยเป็นอะไรในแบบที่คุณต้องการหรือว่าคิดหวังไว้ในใจอธิษฐานในใจมานานแล้วล่ะว่าอยากเจอคนแบบนี้แล้วก็ได้เจอ ทีนี้เอจี้ออกมาบอกว่า Queen of Swords อาจจะค่อนข้างรวดเร็วกระทันหันสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หมายถึงเขาอาจจะมาเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้ในเร็ววันนี้ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันต่อเลย ขยาย The Fool เอาละ Energy ออกมาเป็น Three of Pentacles อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แต่คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขาเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะนะ และ Page of Pentacles คุณหรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่ากันนะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณสักหน่อย หรือตัวคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินอย่างที่ผู้อ่านบอกพฤษภกันมังกร คนคนนี้ผ่านขั้นตอนของใจสลายเหมือนคุณเลย แล้วก็อาจจะเคยเจอเรื่องราวของ Third Party ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้เนี่ย Energy ตรงนั้นอ่ะมันมี release ขึ้นมาก่อนหน้านี้ หมายความว่าเขาผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาแล้ว แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ารับมือในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ดี หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยนะ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะ อยู่ๆในห้วงเวลานี้เขาก็กลับมาน่ารักนะคะ แล้วก็ดีกับคุณมากๆ เพราะว่าขึ้นมาเป็น King of Pentacles คู่กับ Queen of Swords ความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณได้เจอกันบอกเลยว่ามันเป็นรักที่มั่นคง แล้วก็ชัดเจนแล้วก็เคลียร์ประเด็น เดี๋ยวผู้อ่านขยาย Three of Swords ให้ ทำไมถึงเป็น Three of Swords คู่กับ Knight of Cups เหมือนจะเป็นคนเคยคุยไหมคะ The Emperor อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอเคยคุย แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่แมทช์ไม่น่าจะใช่ แล้วอยู่ๆก็เงียบๆกันไปสำหรับบางท่าน ก็อาจมีเกณฑ์ได้กลับมาเจอแล้วก็กลายเป็น New Love กลายเป็นรักครั้งใหม่ กลายเป็น Twin Flame กลายเป็นคู่แท้ Soulmate ไปก็เป็นไปได้นะ ทีนี้ Energy ด้านหลังออกมาเป็น Nine of Swords คนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะไม่เคยรู้ว่าเขาชอบคุณ หรือคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่เคยจำคุณได้มาก่อนนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยใช้คำพูดอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจ หรือว่าเขาอาจจะเคยใช้คำพูดอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณรู้สึกเสียใจเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่คุณอาจจะได้เคยเจอกันนะคะ แล้วอยู่ๆก็ห่างกันไปก็มีเกณฑ์ได้เจอ Energy The Fool มันบอกว่าเจอครั้งนี้มันเหมือนเป็นรักครั้งใหม่ คือคุณคนนี้เปลี่ยนไปเยอะ คือเจอกันเหมือนบังเอิญเจอกันในโซเชียลด้วย หรือบางท่านถ้าเกิดคุยกับใครบางคนในโซเชียลแล้วเงียบหายไป มีเกณฑ์ว่าคนนั้นน่ะจะกลับมาใหม่แล้วก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ก็ Energy บอกว่าให้ใช้เวลานะ เพราะเป็น Page of Pentacles ให้ใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป แล้วก็ คุณจะต้องเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และคุณจะได้รับชัยชนะนะ เพราะ Six of Wands ออกมาคู่กับ Page of Pentacles คือทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วคุณจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ soulmate ของคุณอาจจะเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆในเรื่องความรัก เพราะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจนู่นนี่นั่นมาก่อน เขาอาจจะทำตัวเหมือนคนดูเฉยชานะคะ แต่พอเวลาถ้าเขาเปิดใจแล้วเราก็บอกเลยว่าเขา commitment แล้วก็แสดงออกชัดเจน ตอนนี้อาจจะแสดงออกไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่เมื่อเขารู้สึกมั่นใจในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจริงๆนะคะ เขาก็จะเปิดเผยความรู้สึกมากยิ่งขึ้น Action กับ Happy ออกมาบอกว่าเขาอาจจะชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณค่ะ เขาอาจจะชอบความสดใสร่าเริงในตัวคุณ หรืออาจจะสลับกันคุณอาจจะชอบความสดใสร่าเริงในตัวเขา แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้ไม่ใช่คนไร้สาระนะ เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะในเรื่องราวความรักทีเดียวนะคะ Energy Three of Pentacles ออกมาบอกว่าเมื่อคุณทั้งคู่ได้เจอกัน มันจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาไปจนถึงขั้นมองเห็นอนาคต ซึ่งมันมีตรงนั้นอยู่นะคะ เพราะ Energy ของคุณเป็น Twin Flame Soulmate มันคงจะไปไหนจากกันไม่ได้ล่ะนะ แต่เพียงแต่ว่าเวลาที่ใช้อยู่ร่วมกันให้มันมีคุณภาพมากเพียงพอนะคะ ให้เป็นเวลาในช่วงของการเรียนรู้เข้าอกเข้าใจเนาะ เพราะว่า Energy โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีดราม่าถ้าคุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ เป็น Energy New จริงๆค่ะ แต่ New ในที่นี้ออกมาบอกว่า มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอเขาแล้วสำหรับบางท่านเคยคุยแต่ไม่ได้ใส่ใจค่ะ แต่เขาจะพยายามเปิดเผยตัวตนให้คุณได้รู้นะ ที่ต้องบอกว่า New เพราะว่าคุณยังไม่ได้คบกันยังไม่ได้เป็นคู่รักเก่าหรือแยกกันอะไรแบบนั้นไม่ใช่ เป็น New ในที่นี้ ใช่คุณอาจจะเห็นเขาแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้สึกอะไร หรือเขาอาจจะเห็นคุณก่อนหน้านี้ก็คือเฉยๆ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีใครอยู่ แต่อยู่ๆเหตุการณ์เรื่องราวโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกันอีกครั้งในโซเชียล หรือคนที่เคยคุยๆแล้วไม่ได้คุยกันแล้วก็คือไม่ได้สนใจคิดว่าไม่ match แต่ปรากฏว่ากลับมาครั้งหนึ่งนี่มันเข้าท่าเข้าทางมันดูลงตัวไปหมดประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยดีไหม ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยข้อความจาก soulmate ของคุณนะ เอาล่ะขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง Vision ค่ะ Energy ออกมาบอกว่านับจากนี้ความรักที่คุณจะได้พบเจอกับ soulmate ของคุณในครั้งนี้มันจะเป็น long term นะ Energy ของ Two of Cups มัน balance ลงตัวในความสัมพันธ์สุดๆ Travel ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ได้ออกเดท ได้เดินทางนะคะ ไปเยี่ยมครอบครัวกันและกันในภายภาคหน้า ถ้าสามารถพัฒนาไปถึงตรงนั้นได้ ความรักที่ balance ลงตัวแล้วก็มองเห็นโอกาสอนาคตในวันข้างหน้าเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วณเวลานี้นะคะ ดีใจด้วยจังเลย เอาล่ะ Angel มีอะไรอยากจะบอกนะ ได้แล้ว Angel ออกมาบอกว่า ไม่ว่าคุณนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ตาม จักรวาลพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณเต็มที่นะคะ ในเวลานี้คุณเนี่ยอาจจะเห็นอะไรไม่ชัดเจน แต่มันก็จะมีก้าวแรกก้าวสำคัญเข้ามาในเร็วๆนี้ ดังนั้น action ออกมายืนยันอีกครั้งว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเองแล้ว ในเมื่อคุณได้รับการ support นะ แล้วก็จักรวาลดึงดูดเอา Twin Flame Soulmate ของคุณมาด้วย นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นรักแท้ที่มั่นคงได้ ขอให้ทำความฝันครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จ มองดูเหมือนบางท่านได้เจอแล้วนะ Archangel อยากจะบอกอะไร Archangel อยากจะบอกอะไรที่รักคะ เอาละได้แล้ว โอ้ Energy สวยมากๆค่ะ Clearing นะคะ คุณจะต้องเคลียร์ความกังวลใจ ความไม่สบายใจออกให้หมด เคลียร์ความสงสัยด้วยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าถ้าคุณได้พบเจอ Soulmate Twin Flame อีกครั้ง วันข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะ Energy มาบอกว่าวันข้างหน้าคือณเวลานี้ที่คุณทั้งคู่จะต้องร่วมกันทำให้มันประสบความสำเร็จ แล้วมองดูโดยรวมแล้วเนี่ย มันมีแนวโน้มว่าบางคู่จะมีข่าวดี ขอให้ไปถึงตรงนั้นในเร็วๆวัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจาก soulmate กันหน่อย ว่าในท้ายที่สุด soulmate ของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณ เอาล่ะ you still hold นะคะ คุณอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ บางท่านน่ะบอกเลยว่าคุณน่าที่ได้เจอกันแล้ว หรือเขาได้เห็นคุณแล้ว จดจำคุณได้ แต่ยังไม่มีจังหวะและโอกาส วันนี้เป็นโอกาสดี เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขายังคงจดจำคุณได้เสมอ คุณยังอยู่ในหัวใจของเขาเสมอและตลอดเวลานะคะ และเขาคงจะไม่ปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดลอยไปอีกครั้ง เอาล่ะ สิ่งที่เขารู้ภายในใจความรู้สึกของเขาที่แท้จริงนะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะรู้สึกยังไง แต่ภายในใจของเขารู้อย่างแน่ชัดค่ะว่าคุณคือ soulmate ของเขา ท้ายที่สุดค่ะ Energy น่ารักมากๆเลยนะ Energy ก่อนหน้านี้เขา ผ่านเรื่องราวดราม่ามาเยอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยสำคัญมาก ในการที่จะทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมันโล่งโปร่งสบาย แล้วเวลาที่ได้พบเจอคุณนะคะ เขาเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นครอบครัวของเขาเช่นเดียวกัน อย่างที่ผู้อ่านบอกบางท่านอาจจะรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ สุดท้ายอีกหนึ่งใบค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามค่ะ เขาจะยังคงเฝ้าตามหาคุณ และทันทีที่ได้พบคุณอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ My action เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปเด็ดขาด ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต โรแมนติกจังเลย ขอให้ได้พบเจอกันเร็วๆนะคะ คุณที่รักของผู้อ่านนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ